ค่ะสวัสดีค่ะพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะกับเจคำสามตัวเต็งเนาะค่ะ มื้อนี้เจคำสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องเล่าความฝันกับพ่อตาบเนาะค่ะ พ่อตาบนี่เพิ่นไปทำงานเนาะค่ะเพิ่นก็กลับมาบ้านเพิ่นได้ขี่รถไฟเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นได้ขี่รถไฟก็มีคนมาแจกของเนาะค่ะเพิ่นว่าเป็นพนักงานของเศรษฐาเพิ่นว่าเนาะ เพิ่นก็มาเขาก็บอกว่าให้แบมือออกเอาเนาะค่ะแบมือสองข้างเนาะค่ะ ใส่ว่าสิแจกเงินคือแจกของเพิ่นว่าเนาะค่ะกับความฝันของพ่อตาสิเป็นไปเป็นมาแนวใดกับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเนาะค่ะเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของพ่อตาพร้อมๆกันเนาะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะพ่อตาบค่ะ
ครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
บ
ค่ะ
ะพ่อตาบค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็เดินทางมาหาพ่อตาบแล้วค่ะพ่อตาบเพิ่นก็ไปทำงานอยู่กรุงเทพเนาะมา
ครับ
ก็ เพิ่นก็กำลังกลับมาบ้านแล้วค่ะท่านผู้ชมก็มาพ้อเพิ่นพอดีค่ะก็ถามไถ่เรื่องความฝันว่าไปอยู่ต่างถิ่นต่างแดนนี่ฝันดีบ่
แม่น
ค่ะก็ได้ความมาว่าคุณพ่อเพิ่นว่าเพิ่นฝันอยู่ค่ะท่านผู้ชมขี่รถไฟมาแล้วฝันบ่คุณพ่อ
เออพ่อก็นั่งรถไฟกลับบ้านแล้วมื้อนั้น วันที่ยี่สิบห้าหรือยี่สิบหกหรือหยังนี่ล่ะ นั่งรถไฟกลับบ้านมันก็สิมันเลยโคราชมาแล้วมันเลยครึ่งทางมาแล้วสิเข้าอุบลเฮาแล้ว บาดมันก็ครึ่งหลับครึ่งตื่นอันนั้นรถไฟมันก็นอนครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
มันก็หลับเนี่ยมันก็คึกคักคึกคักคึกคัก เราว่าสิมาหาเสียงไอ้พ่อก็นอนหลับอยู่ในในเบาะรถครึ่งหลับครึ่งตื่น แล้วว่า ปีใหม่ปีนี้ปีใหม่พศอันห้าหกห้าเจ็ดหยังนี่เราว่า เออเขาสิแจกของขวัญเถาว่าซั่นพนักงานของเขา เขาเดินแจกของนั้นบนรถไฟแหม
อืม ค่ะ
เออเดินแจกของนี่พ่อก็บ่เห็นดอกพ่อก็หันหลังใส่อย่างเดียว หันหลังแต่มันบอกรถไฟมันหันหลังแต่ในหูได้ยิน
ในความฝันนั่นแม่นบ่
ครึ่งในในหูได้ยินเต็มๆแต่มือตาบ่ขึ้นมันครึ่งหลับครึ่งตื่น
ค่ะ
ไอ้พนักงานเขาที่ไปแจกของอย่างเดียวเนาะสั่นดอกแจกเงินแจกทองบ่พอคือในใจอยู่
ค่ะ
เขาก็ว่าสวัสดีปีใหม่มีของขวัญปีใหม่ต้อนรับผู้โดยสารทุกคนยังจำได้อยู่
ค่ะ
เออสิมีของขวัญมาแจกรัฐบาลคนใหม่ แจกทั้งเงินทั้งของเถาว่าทั้งสันดิ
ค่ะค่ะ
พนักงานเขาก็มีแต่หนุ่มๆสาวๆแต่งตัวมาอ้าว เขาจะมาแจกทั้งกูน้อสันดอก
ค่ะ
บาดนี้เขาก็ถือมาเขาก็แจกทุกคนทุกเบาะเลยในระบบเบาะรถไฟนั่นน้ำตูน
แจกเบิด
แจกให้เบิด แต่กันแนมได้ครับค่ายครับค่านี่อ้าวพอยื่นมือมาเขาว่าแจกทุกคนทุกเจ้ามัน ยื่นมือมามันก็เขาสิแจกเขาก็ว่าห้าบาทสิบบาทห้าบาทสิบบาทนี่นะเขาบอกไปนั่น
ค่ะ
เออคนละห้าบาทสิบบาทคนละห้าสิบคนละห้าสิบคนละห้าสิบยังจำได้อยู่คำว่าห้าสิบนี่
ห้าสิบห้าบาทห้าสิบ
นี่ละห้าบาทห้าสิบห้าบาทห้าสิบบาทเขาก็ให้ยื่นมือออก เออเขาสิแจกของขวัญปีใหม่เออตอนรับอ่าของของรัฐบาลคนใหม่
ให้ยื่นออกเบิดทุกคนบ่
เออยื่นมือออกตามันก็แนมเห็นอยู่
ค่ะ
มันก็มีพวกขนมนมเนยผลไม้อย่างต่างๆนะในความฝันนั่น อ๋อว่ารัฐบาลคนใหม่เพิ่นสิแจกคือบ่แจกเงินแต่เราเบิ่งในข่าวคือบ่สิแจกเงินคนละหมื่นคือบ่แจกผลไม้จังซี่น้อว่า
เพิ่นมาแจก
แต่มื่นตาบ่ขึ้นได
ค่ะ
เพิ่นมาแจกของกินบ่
เพิ่นแจกผลไม้
เออ
โอ้
อันแนวมันนั่งรถมันก็ทึกคักทึกทึกทึกคึกคักคักอันรถไฟมันก็ครึ่งรับครึ่งตื่น
ค่ะ
มันเลยโคราชมาแล้วมันก็สิเขายังเขตอุบลเฮานี่ล่ะ
ค่ะ
ว้าหนาวก็หนาวคนสิแจกเงินคือคือว่าห้าสิบ ห้าสิบ ห้าสิบแล้วว่าคนละห้าบาทสิบบาทคนละห้าสิบคนละห้าสิบแล้วว่าสิน่าก็ยืดมือก็แล้วก็ให้เต็มมือทีล่ะ
อื
ค่ะ
ให้มันก็มีเงินแน่มีขนมมีอีหยังนี่คือคล้ายๆของชำร่วยของปีใหม่จังซี่นะ
ม ค่ะ เต็มมือสองข้าง
ค่ะ
เต็มมือสองข้าง
โอ้ค่ะ
แต่ว่าตานี่มือบ่ขึ้นดอกมันหักมันมันก็หูเมื่อยมันหักมือบ่ขึ้นแต่มันเห็น
ค่ะ
ล่างๆนะ
ค่ะ
ได้แทบทุกคนพุ่นเด้อันอันในตู้รถไฟน่ะผู้โดยสารนั่นบ้านนี่ก็ห้วยบ้านนี่ก็มามาฮอดเฮือนก็เออบ้านนี่ก็มาฮอดเฮือนก็มานอนอยู่ดอกก็ก็หลังหลังอีนี้มา
อืม ค่ะ
หลังจากขึ้นรถไฟมาบ่
เออเออมาฮอดเฮือนก็มันฮอดเฮือนมันก็แจ้งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
บัดยามมื้อแลงก็อีนี้ก็มาก็ก็ได้พบปะอีนี้ไปคราวนึงก็ว่าคืนที่สองอันนี้สิควบใช้กันนะ
ค่ะ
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 คืนที่สองนี่ก็มีแต่เด็กน้อยสองคนเด็กน้อยมันพามันมันปาหำมาอันเด็กน้อยก็ดี
น้อยส่ำใด
ค่ะ
หากบ่แม่นปลาโตดโอ้ก็เด็กน้อยก็รุ่นซ้ำกำลังย่างจีจ่าจีจ่า
โอ้จุจะจุจะ
อืม
ว่าไอ้บัดเจ้าใจเขาไปแปลกมันจังได๋ล่ะมันก็สิปีใหม่มึงไปแก้มันให้กูได้แล้วว่าไอ้บัดนี่ครับปลาโตดนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
มันจะฝันเกี่ยวแต่ปลาโตดกับพวกแม่แม่บักเมิด
แต่ว่าฝันฝันเกี่ยวนี่สิแม่นเด้เนาะ
กับผู้เฒ่า อันนี้คืนที่สองเออ
ค่ะ
มันพ่วงคืนที่สองหลังจากอีนี้เมื่อแล้ว
ค่ะ
อันไอ้บัดมึงเรามาบอกข่อยไปแก้มันก็คือเอาเด็กน้อยแม่ข่อยเลี้ยงเลี้ยงนิดหน่อยมันไปแก้มันบ่ได้ไอ้บัดเมียจะให้เขาไปแก้มันมื้ออื่นมื้อฮื้อนี่
ค่ะ
เด็กน้อยมันปาหามันยางมาสองคนน่ะมันมากับผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็คือ
อืม
ได้โตกับผู้เฒ่าแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
มันปาหามมามันเห็นคุยมันแกแลอยู่แหมอ้าวมันคือบ่นุ่งเสื้อนุ่งผ้าให้รับแท้เด็กน้อยนี่ว่า
ค่ะ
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 มันบ่นุ่งดอกแล้วมันบ่หนาวแล้วว่า
ค่ะ
บาดนี้พอดีหูเมื่อบาดนี้
อืม
ว้ายว่าก็จะหูเมื่อบอกผากบนยางมามันมันมาปลุกเลยหูเมื่อมากับเฮาบาดนี้ตัวนี้ฝันขอนี่แจ้งแล้ว
ค่ะ
บนยางมาใช้อ้ายอ้ายขอจะสูบแม่มันก็มาคอพระประตูบาดนี้ก็เลยหูเมื่อโอ้ยกูจะไปแก้มันกูมาฝันเห็นปลาโตทีน้อ
ค่ะ แต่ว่าฝันเห็นปลาโตดนี่
ฝัน
เอ้ยตัวนี้ฝันแจ้ง
โอ
สิสิสิแปลเป็
แน่อยู่ได
้
นตัวใด
อ้าวเถียวก่อนเรามาให้มายังมาบอกอยู่ว่าเราให้มาพาเผาเนาเผาแห้งเลยแต่
เนาะ
ค่ะ
ย่ายนี่ย่ายเก่านี่ล่ะ
ค่ะแม่น ยายเก่า
ค่ะ
ปัจจุบันนี้ก็ย่ายเก่าอีกมีไอ้บัดอีกเอาอีกหน่อยมาให้เลี้ยง้
โอ ค่ะ
สองคนมันปลาหำมาทั้งสองมันกำลังยางที่จะจะรุ่นรุ่นลูกอีผ้านี่ล่ะกำลังหัดยางนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คัน
เป็นเป็นผู้ชายเลย
อืม คัน คันฝันเห็นคนนี้ก็คือว่าเลขเข้า
เออมันก็ต่อจากอีหนูนี้มานั่นล่ะขึ้นที่
ค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
สองนั่นล่ะ อ้าวกูจะไปแก้มันให้ไอ้บัดบัดนี้เจ้าเอาลูกมาให้ข่อยเลี้ยงข่อยจะไปแก้มันให้เขาใจจังได๋ค่าเลี้ยงได้หน่อยจังว่า
เด็กน้อยนี่ผู้ใหญ่ส่ำใด
สองคนมันบ่ใหญ่แล้วมันผู้ชายสองคนได้เอามาน่ะ
ผู้ชายสองคน
อ๋อผู้ชายสองคน
เออ คล้ายๆคือผีแฝดผีเผอเลี้ยงสักอย่างไม่คือบ่นุ่งผายมันได้แล้ว
ค่ะ อืม
ปะโถดว่าบ่นุ่งดอกกูแล้วว่ามึงพาไปเลี้ยงเลี้ยงเอาอันนี้หน่อยไปเลี้ยงใหม่แล้วว่า
บัดนี้
บันก็เลยหูเมื่อบานนี้
ค่ะ บัดนี้
เนี่ยคือพอพวกแต่สองคนนี่แหละสองอย่าง
บะ บัดนี้พ่อได้เลี้ยงเด็กน้อยสองคนนี่ พ่อสิตีเป็นตัวใดคะ
ห่วยกระทั่งธรรมดาเนี่ยเด็กหน่อยมันก็หนึ่งหน่อ
ค่ะ
ค่ะ
เด็กหน่อยมันก็น้ำหนึ่งอยู่แล้วผู้เฒ่าก็เก่า
ค่ะ
ค่ะ
ก็พอคือเราเอ๊ะก็ไปแน่เนี่ยมันก็สิบเก่าตัวเก่าอีกแล้ วบ่นเอ้ยบ่นมาบางครั้งก็จะหัวเมื่อบางคนยางมาขอประตูมันตีหาแล้วมันจะเขาตีหาแล้วบางหมอนี่จะพยายามบวกก็พยายามเทน
อืม อืม
มันเลยมาขอประตูมันสิสูบยาเรื่องของเมื่อแต่ว่ากับฟันกับแจ้งอยู่ชัดเจนอยู่
ก็เลยหูเมื่อ ค่ะ
ครับที่ว่ากำมือให้รถไฟมันว่าห้าสิบห้าสิบห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าศูนย์ห้าสิบห้าสิบห้าบาทสิบบาท
โอ้เพิ่นมาขายของบ่
พนักงานเพิ่นเดิน เพิ่นเพิ่นเดินเดินคือคือยางขายของแต่ของมันก็เดินแจกอย่างเดียว
ค่ะบัดนี้
เออพนักงานของรัฐบาล
อืม
ตัวเลขเนาะคุณพ่อเนาะ
เออ
ตัวเลขที่ขี่รถไฟนั่นพ่อสิตีตัวใด พ่อสิเอาตัวใด
พ่อกตีหาศูนย์แล้วหนู
อืม
พอมือพอสองข้างพ่อได้กำเอาของเขามาแจกแหมแจกของขวัญปีใหม่
ค่ะ
ห้าบาทห้าสิบ
เพิ่นบ่ห้าบาทห้าสิบแจกคนละห้าบาทห้าบาทห้าสิบแล้วก็เออแล้วก็ห้าสิบก็มีเราบอก
ห้าห้าศูนย์บ่ ห้าห้าศูนย์บ่พ่อ
พวกผู้ชายมิแต่ว่าห้าสิบห้าสิบผู้หญิงมันมีแต่ผู้หญิงผู้ชายที่พนักงานของเขา
ในความฝันเนาะ
ค่ะ
เออจ้ามื่นตาบ่เคยจังเห็นอยู่
ค่ะ
ห้าศูนย์จั่งซี้บ่คะพ่อ
ห้าศูนย์แล้วหนู
ห้าห้าศูนย์บ่
ห้าห้าศูนย์ก็เป็นประเด็นแต่สามตัวห้าห้าศูนย์ถ้าเป็นสองตัวก็หาศูนย์ศูนย์พ่อได้กำเต็มมือเด้
โอ้ ได้ของ
ค่ะ
แต่ว่าหากจักคือเงินในกับปันนี่คือเหรียญหาเหรียญทิพย์ก็คือของสำรวยกับปันนี้
จนเต็มมือ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอออันของที่เขามาแจกของขวัญนั่นแหละ
ค่ะ
บัดนี้ความฝัน
นี่คือกอกแหลกวันซา
ความฝันตัวรุ่นเด้ค่ะพ่อ
ตัวรุ่นนี่ก็ไม่ย่ายตัวนี่แล้วผู้เก่าที่เอาอันเด็กหน่อยมาให้เลี้ยง
อืม
สองคน
ค่ะ ถ้าตีตีตัวใดพ่อ
เอ้าเด็กหน่อยก็นึงเนาะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
หากพี่จันโมใส่เสื้อผ้าไม่ใช่โตจะคือเห็ดป่านิดหน่อยที่ลูกปะใส่เสือมันไงบ่ต้องใส่มันก็ไปเลี้ยงเขาว่าสองคนเลี้ยงจะได้ข่อยจะไปแก่มันแห่วัดวะ
ค่ะ
เราบอกข่อยนี่ว่า
หนึ่ง
ค่ะ
มึงบ่
หยังคุณพ่อ
ห่วยหนึ่งกับหนึ่งเก่าเลยหนูเอาผู้เฒ่ากับเก่าเนาะ
ค่ะ
เด็กน้อยสองบ่
ก็ย้ายเก่านี่ก็เก่ามาสองเที่ยวแล้ว
เล็กน้อยกับสองคน
โอ้นี่ก็สองคน
ค่ะ
พี่แต่ว่ามันเป็นคนเดียวมาสองคนมันคล้ายๆผีแฝงมันมันมา
หนึ่งเก้าสองสิบ่พ่อ
หรือว่าถ้าเป็นสามตัวบนก็อ่าสองเก้าหนึ่งสองเก้าหนึ่งพอคิดมากทั้งทีนะ
โอ้สองเก้าหนึ่ง
สองสองเก้าหนึ่ง
พอได้หน่อยมาสองคนแหมแต่บันนิดหน่อยมันก็หนึ่งเนาะ
ค่ะ
เออแล้วผู้เฒ่ากับผู้เฒ่าก็ย้ายเก่าพอฝันเห็นทางอื่นนี่อันผู้เฒ่ากับฝันที่แท้ที่พ่นเจ้าของบ้านเจ้าของ
ค่ะ แต่ว่าคุณยายผู้นี้ฝันเกี่ยวนี่มักสิเขาเนาะเลข
มักสีเขาเห็นบ่ข้าวก่อนก็ยัง
ค่ะ
แม่น
ฝันว่าเอาบักพร้าวมาให้เนาะ
เออเออเออนั่นล่ะเออตอนนั้นพ่อก็อยู่อันกรุงเทพใต้หาหม่องสื่อบ่มี
ค่ะ
ก็เลยมาโทรมาบอกให้ฟังมันก็สื่อว่าจะโทรบอกกี่คำกับบ่เบอร์ยังบอกสู่กันฟังอยู่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
แต่เรื่องฝันนี่ก็มักแต่แม่อีไม้เอ้ยยายโตดเอ้ยแม่บัดเอ้ยบ่ฝันไปทางอื่นไหน
ค่ะค่ะ
ค่ะ
วนเปลี่ยนแต่ผู้เฒ่าสองคนนี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเด็กหน่อยมันมาสองคนเรามาให้นั่น
สองเก้าหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เออพอคิดว่าสองเก่าหนึ่งแล้ว
แต่ว่า หกกับเก้าเป็นตัวเดียวกันเลยเนาะ
เนี่ย เออก็เป็นตัวเดียวอยู่
ปินเอา
เออหรือที่หนึ่งเก้าหกก็ได้เพราะว่าหกเลขหกเลขเก่ามันก็อยู่กับหัวกับหางมันก็เป็นเลขตัวเดียวกัน
ค่ะ
เออ
ค่ะค่ะ
ก็มีสิทธิ์คือกันนะ
ค่ะกันไว้เนาะ
เออกันไว้มันก็บ่หลายหลุมดอกคาดว่า
ค่ะ
นี่แล้วก็พอก็ได้มาซ้ำนี่ล่ะสำหรับงวดนี้
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพ่อตาบหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขให้กับท่านผู้ชมของเราค่ะก็ขอให้คุณพ่อกับท่านผู้ชมของเรานี่โชคโชคมั่นหมานนำกันค่ะ ขอบคุณค่
ค่ะขอ
ครับขอบคุณคร
ะ
บคุณค่ะ
ขอบัคุณค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งสิพาท่านผู้ชมมาสรุปตัวเลขของพ่อตาบเนาะค่ะ
บ
พ่อตาบนี่เพิ่นไปทำงานกรุงเทพเนาะค่ะท่านผู้ชมเพิ่นไปทำงานกรุงเทพไปหาเหตุการณ์เหตุงานเนาะค่ะเพิ่นกลับมาบ้านเนาะค่ะ เพิ่นกลับมาบ้านเพิ่นก็ขี่รถไฟมาเนาะค่ะเพิ่นก็นอนอยู่เทิงรถไฟเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นฝันว่าเขามาแจกของเนาะค่ะ มาแจกของว่าพนักงานของเศรษฐาเพิ่นว่าเนาะค่ะ ไสว่าสิแจกเงินคือมาแจกของพ่อตาบเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นเขาก็บอกให้ แบมือเอาสองข้างเนาะค่ะ พ่อตาเพิ่นก็แบมือเอาเนาะค่ะ กะเต็มไม้เต็มมือเพิ่นว่าเนาะค่ะเขาแจกของค่ะ ของอยู่ของกินผลไม้นำเนาะค่ะเนาะ แต่ตัวเลขของเพิ่นก็ห้าห้าศูนย์สองเก้าหนึ่ง สามสิบธันวาสองห้าหกหกค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปทุกคลิปทุกตัวเลขเด็ดๆดังๆแนวทางดีๆเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพอกันไหม สวัสดีค่ะ